It ain't no lie เคยสงสัยไหมคะคำว่า ain't มันแปลว่าอะไรคำว่า ain't เนี่ยมันแปลว่าไม่เป็นภาษาพูดนะคะไม่เป็นทางการนะ เรามักจะเห็นในเพลงบ่อยๆ ใช่ไหมคะ ไปดูตัวอย่างกันค่ะ I ain't go to the party ฉันไม่ไปหรอกงานปาร์ตี้อ่ะ มันย่อมาจาก I am not going to the party. I ain't go to the party. ฉันจะไม่ไปปาร์ตี้ She ain't happy with the results. เธอไม่พอใจกับผลลัพธ์อ่ะ มันย่อมาจาก She isn't happy with the result. She ain't happy with the result. Oh, they ain't coming to the meeting. พวกเขาจะไม่มาประชุมอะแก มันย่อมาจาก They are not coming to the meeting. They ain't coming to the meeting. ไหนนักเรียนลองเดาดูนะคะว่า he ain't coming back ain't เนี่ย ถ้าเกิดเป็นแบบทางการหน่อยเนี่ย ไม่ใช่ภาษาพูดเนี่ย เราจะพูดว่ายังไงคะ He ain't coming back. He is not coming back. He's not coming back. It ain't no big deal. Ain't ตรงนี้มันคืออะไร พิมพ์บอกไว้ในคอมเมนต์หน่อยนะคะ It ain't no big deal จะแปลว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่นะ It ain't no big deal ถ้าจะเขียนให้เป็นภาษาแบบทางการเนี่ย จะเขียนยังไงคะ เดี๋ยวคุณไปอ่านในคอมเมนต์นะ อย่าลืมกดติดตาม กดหัวใจ แล้วก็แชร์ไปฝากเพื่อนๆกันนะคะ มันน่าจะมีประโยชน์ใช่ไหมล่ะ ถ้าอยากเก่งภาษาอังกฤษคุณหนูมีคอร์สอยู่นะคะ ไปที่หน้าโปรไฟล์ กดตรงนั้นทักมาสอบถามหรือสมัครเลยก็ได้นะคะ อยากเก่งภาษาอังกฤษตั้งแล้วนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าของนี้จ้ะบาย.